และเมื่อเดินทางเข้ามาถึงพื้นที่นะครับ ทีมแพทย์ก็จัดเตรียมสิ่งของเวชภัณฑ์ต่างๆ จากนั้นก็เริ่มต้นปฏิบัติภารกิจทันทีครับ
อันเนี้ย
ปวดลงแขนข้างไหนซ้ายหรือขวาข้างนี้นะอ๋อโอเค
อักเสบ
โทษทีนะครับ
แพ้ยาอะไรบ้าง
หันหน้าด้านขวานิดหนึ่ง
คันเจ็บ คันใช่ไหม
อย่างนี้ปวดร้าวลงแขนไหม ปวดลงเนาะ
ตัวเจ็บ
แล้วอย่างนี้ปวดลงแขนไหมจ๊ะปวดไหม
อย่าไปเกานะ
ปวดด้วยนะ ตรงนี้ใช่ไหมที่ปวดแถวนี้
ในพื้นที่บริเวณที่มาจัดการตรวจรักษาคนไข้อยู่ในนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องง่ายๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็จะแบ่งเป็นมุมต่างๆนะครับ เป็นโต๊ะต่างๆ ตั้งแต่เข้ามาก็จะมีการกรอกประวัติซักประวัติชั่งน้ำหนักอะไรนี่ครับ วัดชีพจรต่างๆนะครับ ไปจนถึงโต๊ะของคุณหมอก็จะอยู่ที่มุมหนึ่งก็จะคอยสอบถามอาการต่างๆ แล้วก็มีมุมรับยาก็จะอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ แต่ว่าทุกแผนกนี่ก็จะต้องมีคนที่มาช่วยในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นคุณครูในพื้นที่นะครับ พี่ๆทหารหรือว่าสาธารณสุขในพื้นที่ก็จะมาช่วยแปลช่วยสอบถามอาการให้กับคุณหมอครับ
เอามือนี้แตะไหล่นี้ให้ดู
มาจือกะยอลีพงกะยอ มาจือกะยอลีพงกะยอ
วันนี้ไม่สบายเป็นไรครับ
ลูกต้อง
อะไรนะ
เจ็บท้อง
เจ็บท้องเหรอ เจ็บนานยัง
จะได้2-3 วันแล้วค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
เอาโรคกระเพาะแล้วก็ ยา กินข้าว
อ๋อ แล้วถ้าเจ็บหนักๆอ่ะ
เสร็จแล้วนี่ต้องไปเอาไกว
ไปอมก๋อย
ค่ะ
โหไกลไหมกี่ชั่วโมงไป
ประมาณ10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมงเลยเหรอ ไปยังไงอ่ะ นั่งรถอะไรไป
หรือว่ารถยนต์ก็ได้ค่ะ
อ๋อ รถเครื่องหรือรถยนต์ประมาณเกือบ10 ชั่วโมงเลยนะแล้ววันนี้คุณหมอมานี่เป็นไงครับ
นานเท่าไหร่แล้วอะ
ดีค่ะได้ฟรี ได้ยาแล้วก็รักษาโรคได้แต่อย่าง
ตอนแรกขึ้นเป็นยังไง
อ๋อ จริงๆอยากให้คุณหมอมาบ่อยๆไหม
ค่ะได้
เป็นอะ คงต้องไปที่โรงพยาบาลอมก๋อย ก็ ในโครงการเนี่ย จะให้ค่าเดินทางเป็นพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตน์ให้เดินทางไปรักษาตัว
会用到这嘛这地呗，从给这地呗，别让弄怪好鸡呢，别那我怪嘛喏，你把我关了。
นอกจากการตรวจคนไข้แล้วนะครับ ทีมแพทย์นั้นก็จะต้องเก็บข้อมูลของน้ำอุปโภคบริโภคด้วยครับ โดยจะเก็บตัวอย่างของน้ำกลับไปตรวจวัดคุณภาพ
4 2
อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในอาคารตรงนี้ก็จะมีคุณ หมอมาดูเรื่องของการ วัดสายตาครับ
หน่วยตรวจสายตาครั้งนี้นะครับมีพี่ๆทีม 22 น เป็นจิตอาสาคอยช่วยเหลือชาวบ้านร่วมกับจักษุแพทย์ครับมีทั้งการวัดสายตาตัดแว่นแล้วก็ตรวจโรคตาต่างๆโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับซึ่งวิธีการขั้นตอนจะเป็นอย่างไรมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างตามไปดูกันครับ
เริ่มต้นนี้เข้ามาก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับก็ต้องมาตรวจการมองเห็นนะครับ เหมือนกับเวลาเราไปตัดแว่นปกติทั่วๆไปนะครับแต่ว่าบรรยากาศนี่ห้องการวัดการมองเห็นนี่จะง่ายๆนะครับเป็นสนามหญ้าข้างๆอาคารนะครับก็จะมีพี่ๆทีมงานคอยสื่อสารทุกอย่างนะครับกับคุณหมอที่อยู่ตรงนี้ให้อ่านตัวเลขต่างๆ
ซุงเง ซุงเงไปหาหมอข้างในนะซุงเง ซุงเงเอาบัตรประชาชนซุงเงไปด้วย
ตรวจ วัดการมองเห็นเสร็จแล้วก็เข้ามาในห้องนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นอีกหลายสถานีเลยนะครับจุดที่3นี่คือการวัดค่าสายตานะครับวัดสายตาสั้นสายตายาวใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการวัดนะครับ จากนั้นก็จะ ส่งมาอีกจุดหนึ่งจุดที่4นี่คือตรวจโรคตาก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คุณหมอมาตรวจตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่นี่เวลาเราลงพื้นที่แบบนี้ พบกับคนไข้ในกรณีเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
มีทุกอย่างค่ะที่พบเยอะสุดก็สายตายาวตามอายุพออายุเพิ่มขึ้นอีกนิดคือพอเกิน40ปั๊บต้องสายตายาวละพอไปอีกนิดก็เจอต้อกระจกหรือบางทีก็มีต้อหินหรือโรคอื่นๆเส้นประสาทตาเสื่อมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ แล้วอย่างนี้เวลาเรามาลงพื้นที่แบบนี้เราจะช่วยแก้ไขหรือว่ารักษาหรือว่าอะไรได้บ้างครับ
ส่วนใหญ่ของเราจะเป็นเหมือนเพื่อปฐมภูมิเช่นต้อเนื้อต้อลมเราก็ให้แว่นกันแดดแล้วก็แนะนำเขาว่าแว่นกันแดดดีกว่ายามียาหยอดบรรเทาอาการแต่แว่นดีกว่ายา
อืม อ๋อ
ต้อกระจกก็ป้องกันด้วยแว่นกันแดดด้วยแล้วก็ถ้ามันเยอะก็แนะนำผ่าตัด
ครับ อืม
ส่วนสายตายาวสูงอายุ40ขึ้นไปเรามีแว่นให้ทุกข้างสายตาสั้นแล้วก็มีสายตายาวแล้วก็มีอันนั้นคือถือว่าแก้ได้เลยด้วยแว่น
อ๋อครับ อืม
ข้างนี้เบาหวานมันขึ้นน่ะ เลยต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่นะ เบาหวานมันขึ้นตามันมีเคยมีเลือดออกข้างเนี้ย
รวมถึงตรวจจอประสาทตา เครื่องนี้เครื่องตรวจ
เป็นเครื่องใหญ่ของเราเป็นเครื่องตรวจจอประสาทตา
จอประสาทตาเหรอครับ
โดยที่ไม่ต้องขยายม่านตา
อืม
ค่ะ คือสามารถตรวจลึกไปถึงต้อหินจอประสาทตาเบาหวานขึ้นตาได้หมดค่ะ
ครับ อ๋อโอ้โหเครื่องแพงไหมครับคุณหมอ
เครื่องนี้แพงเกือบล้านค่ะ
ฮะ
ใช่เกือบล้าน
ความแม่นยำนี่
อันนี้คือถ่ายภาพจอประสาทตาได้ชัดเจนก็จะมีรูปภาพที่เขา
อ๋อถ่ายจากเครื่องนี้แล้วขึ้นที่หน้าจอคอมเลย
ไปขึ้นที่คอมแล้ว save เป็นข้อมูลได้ save เป็นข้อมูลแล้วส่งให้ทางหน่วยสาธารณสุขพื้นที่ได้หมด
อืม
แว่นกันแดดอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าอันอื่นช่วยไม่ได้ หนูพอเดินกุมภานะคะ หนูต้องถามทางอบตหรือทางอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วก็บอกว่าแม่อุ้ยอาจจะต้องไปผ่าแพทย์พอสวจะมา ก็ต้องให้แกไปที่โรงพยาบาลอมก๋อย แล้วก็ผ่าเพราะว่าสองข้างแย่แล้ว
ผ่าข้างเดียวก่อน
แล้วเมื่อกี้เห็นมีคุณป้าคนหนึ่งที่น่าจะเป็นอาการหนักพอสมควร
สุกเลยเกือบสุกไปละข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเกือบสุกแล้วคือแกเดินคำมาเลยล่ะอันนั้นมีวิธีเดียวคือต้องผ่าตัดเพราะถ้าไม่ผ่าต้อหินจะแทรกซ้อน
ครับ ต้องผ่าตัดเลยอย่างเดียวเลย
ค่ะแล้วก็แนะนำบางทีเราก็แนะนำไปทางอสมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมีโครงการของอสมมาผ่าต้อกระจกแบบนี้เราก็จะส่งต่อ พวกเจ้าหน้าที่อนามัยในพื้นที่ให้เขารับรู้
เราคือรับเรื่องไว้เขียนอะไร บันทึกไว้ให้
ก็ได้หรือทีพวกนั้นก็จะบันทึกไว้ให้เองบ้านไหนบ้านไหนอะไรเงี้ยเขาจะรู้จักกัน
แล้วเดี๋ยวพอมีหน่วยแพทย์พสวเข้ามาก็จะให้คุณป้าไปรักษาได้เลย นี่จะเห็นนะครับว่าการเข้ามาตรวจวัดสายตานะครับไม่ได้มาทำแค่แว่นสายตาสั้นสายตายาวเพียงเท่านั้นนะครับแต่มีเครื่องมือที่สามารถตรวจได้ละเอียดเลยนะครับโรคทางตาจอประสาทตานะครับทุกอย่างนะครับบางคนนี่นอกจากจะได้แว่นแล้วคุณหมอก็ทำประวัติในคนไข้บางกรณีไว้ด้วยนะครับเพื่อจะทำการรักษาในอนาคตต่อไปในการเดินทางมาครั้งหน้านะครับเห็นว่าการเดินทางมาของถุงพระราชทานนี่ไม่ได้มาแค่ถุงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าโอ้โหเบื้องหลังนี่มีทีมงานมีการ วางแผนการรักษากันต่างๆ มากมายต่อเนื่องในระยะยาวเลยนะครับไม่ได้จบแค่วันนี้วันเดียวเห็นแล้วต้องยอมรับใน ความสุดยอดของพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยครับ
เวลาเรามาเห็นคนไข้ใส่แว่นแล้วยิ้มเนาะ บางคนร้องไห้อย่างเด็กเล็กๆที่สายตาสั้นมองไม่เคยเห็นมาก่อนพอใส่แว่นแล้วโลกเขาเปลี่ยน
บางคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะเด็กๆนะก็เป็นอะไร
ก็นึกว่าเกิดมาคือมองเห็นได้แค่นี้ใช่ถือเห็นแค่นี้คือเกิดมาได้แค่นี้เพราะเขาใส่แว่นแล้วน้ำตาไหลคือแบบเราตื้นตันแบบว่า
นึกว่าเป็นเรื่องปกติ เข้าใจใช่ไหมครับ
ชีวิตเขาเปลี่ยนจริงๆมาแล้วมีความสุข
โอ้งี้ก็เลยต้องมาบ่อยๆนะครับ
ทุกคนก็รู้สึกเหมือนกัน
แพทย์ทุกคนในเมืองไทยเนี่ยจะถือคติที่พระราชดำรัสของสมเด็จพระราชบิดาให้ไว้ คือท่านไม่ได้ต้องการให้เป็นแค่หมอทางวิชาการ ท่านต้องการให้มีความเป็นมนุษย์ด้วย การที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานให้พี่น้องคนไทยในพื้นที่ห่างไกลเนี่ย จะสร้างความรู้สึกที่ดีเหมือนกับว่า ได้มีความหมายที่ว่าเรามาเป็นหมอเพื่ออะไร
ก็ในความส่วนตัวผมมีความดีใจนะครับเพราะว่า ได้ทำงานสนองท่านนะครับสนองโครงการของท่านซึ่งมันเป็นหน้าที่ของครูดอยอยู่แล้วครับครูดอยก็คือครูอาสานะครับซึ่ง สมเด็จย่าท่านเป็นผู้ริเริ่มนะครับ ก็หลังจากนั้นก็มีสมเด็จพระเทพท่านสานงานต่อครับ
ครูสอนมากี่ปีแล้วที่นี่
ผมอยู่ที่นี่3 ปีแล้ว
3 ปี
ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าจะมีผู้แทนพระองค์จะเข้ามาในจุด ถึงทุรกันดารเนี่ยนะฮะรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็จะเป็น หลายๆหน่วยงานที่มานะฮะ ก็รู้สึกว่า ชาวบ้านก็จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
จริงๆแล้วเนี่ยคือพระองค์ท่านเนี่ย ในเรื่องของที่มอบของท่านไม่ได้หวังอะไรก็เพียงแต่ว่า ในเรื่องของการช่วยเหลือราษฎรเนี่ยเป็นหลักอย่างเดียวเลยท่าน ไม่ต้องว่ามันจะเกิดความที่จะให้มีผลต่อความจงรักภักดีเลยไม่ได้คำนึงถึงจุดนี้ ท่านคำนึงถึงว่าท่านทำสิ่งใดที่ช่วยราษฎรได้ ก็จะช่วยให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเอง ส่วนผลที่รับไปแล้วจะคิดยังไงเนี่ย ก็แล้วแต่นะเพราะในเรื่องของความคิดของผู้รับหรือของอะไรเนี่ยเราไป อะไรไม่ได้ใช่ไหม บางทีเนี่ยไปบางแห่งบางทีเนี่ยถาม มีรู้จักท่านไหมอะไรอย่างเงี้ย บางแห่งก็ไม่รู้จัก ก็มีเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่โอเคมันไม่ได้คำนึงถึงจุดนี้เป็นหลัก ให้ต้องการให้ราษฎรมีความสุข นั่นคือความมุ่งหมายของพระองค์ท่าน